วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการซื้อหุ้นก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับ หรือในช่วง pre-close นะครับ ก็คือหลังจาก สี่โมงครึ่งไปแล้วนะครับ ว่าทำยังไงเราสมมุติว่าเราอยากได้หุ้นตัวนี้ ทำยังไงเราถึงจะซื้อให้ได้แน่ๆนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ตัว ATC นะครับ เพราะว่าตัว ATC เนี่ยมันมีข้อดีก็คือเราจะได้หุ้นแน่ๆนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียหรือว่าข้อควรระวังนิดนึงก็คือ ในกรณีที่ราคาปิดเนี่ยมันโดดไปมากๆ หรือว่าโดดไปสูงๆเนี่ย เราจะได้หุ้นในราคาที่สูงกว่าปกติ นะ เดี๋ยวผมจะลอง ทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยทดลองซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ โดยราคาปิดเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองซื้อเลย นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ใส่จำนวน ส่วนราคาเนี่ยผมจะไม่ใส่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ผมจะใส่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็คือเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ช่องนะครับ ทำไมเราต้องเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ช่อง เราสามารถใส่เพิ่มได้มากกว่านี้ไหม ใส่ได้นะครับ แต่มันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ของเรานิดนึง ก็คือ ในความต้องการของเราเนี่ย เราอาจจะต้องการซื้อในราคาที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่มากเนี่ย ซึ่งถ้าราคาปิดเนี่ย มันเด้งขึ้นไปสูงมากๆ เช่นอาจจะขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดสามศูนย์ ในกรณีที่เราใส่ไว้สูงๆ เราก็อาจจะได้ได้หุ้นมา แต่ ต้นทุนหรือราคาหุ้นของเราเนี่ย มันก็จะสูงไปด้วย ซึ่งมันอาจจะผิดวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเราอาจจะต้องการซื้อในราคาแค่ ศูนย์จุดสองศูนย์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเลยใส่แค่หนึ่งช่องนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็กดโอเคได้เลยนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ นั่งรอระหว่างรอตลาดปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รอจนกว่าใกล้จะปิดแล้วนะครับ อ่ะเนี่ยครับ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าราคาปิด จริงๆคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรา refresh ทีนึงว่าเราได้หุ้นไหม อ่ะโอเค match แล้วนะครับ แสดงว่าเราได้หุ้น นะครับ โดยหน้าที่ ในหน้านี้เนี่ยมันจะแสดงราคาที่ ศูนย์จุด สองหนึ่ง นะครับ นะครับ เราเข้าไปดูในรายละเอียดก็จะเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูจริงๆว่าเราได้ราคาจริงๆมาเท่าไหร่นะครับ โดยเข้าไปดูในพอร์ตเรานะครับ สังเกตนะครับว่านี่เราได้มาในราคา ศูนย์จุด สองศูนย์ นะครับ อันนี้ซึ่งเป็นราคาจริงๆเลยนะครับ คือต้นทุนจริงๆอาจจะมากกว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ นิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมพูดตัวเลขกลมๆ ยังไม่ได้รวมเกี่ยวกับพวก ค่าธรรมเนียมหรือค่าคอมเข้าไปด้วยนะครับ จะได้เห็นภาพง่ายๆ โดยเทคนิคนี้นะครับยังสามารถใช้กับช่วง ATO ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง ATO แล้วก็ ATC นะครับ ก็คือใช้เทคนิคเดียวกันเลย ก็คือ บวกขึ้นมา หนึ่ง ช่องนะครับ เพื่อที่เราจะได้ในราคาที่เราต้องการแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป แนะนำเทคนิค การซื้อนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปสำหรับ ชี้ชวนหรือแนะนำให้เพื่อนๆซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ